ปิน่นมาแล้วหรอแกปอเองมาทำไมเนี่ยปิ่นเขาติดงานเขาจะมาได้ยังไงฮึเธอก็ถามแปลกไปกินข้าวกันขอบคุณนะครับ,บคุณค่ะเป็นไงบ้างเจ็บแผลอยู่ไหมงั้นเดี๋ยวกินข้าวนะจะได้กินยาเดี๋ยวปอทำให้ โอเคไหมโอเคเคยนะเจ็บไหมโอเค,นนะแ,คแล้วโอเคนะมากินข้าวกินยาเจริ ออออาหารคนป่วยมันก็แบบนี้แหละจะเอาอะไรมาหน้ากินเหมือนตอนไม่ป่วยฮนะเร็วกินจะได้หายอืมอ่าเฮ้ยนี่ไม่อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอเราเกลียดผักโรยอะ่ะถักโรย,ยชิบหายแล้วูก <c oughs> ็คนสะเป็นเงื้อเดียวกันเลย ไปอ้อนอย่าเพิ่งร้องอ้อนอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวปอตักออกให้แป๊บหนึ่งชเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วจริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้นะเราเขียนเองได้เอาหน้านิดเดียวเองปอทำให้แล้วกินซะกินยาจะได้หาย มีมดออเป,เป็นอะไรรี่ปอก็เคียยวผักให้แล้วนี่ไงเออเคี่ย์ให้จะกินอะไรล่ะไม่เหลืออะไรไเลยเนี่ยฮะอนอนบอกไม่ชอบผักปอก็ตักออกให้นี่ไงไม่มีผักใช่ไม่มีข้าวด้วยมไม่รู้อ่ะ